สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีก สูตรล่าง สูตรเด่นล่างอีกสองสูตรเนาะ ทำล่างก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำบน ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลในทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย อี พี ที่สองจะต่อ ประจำวันที่ สิบหกทับเจ็ด หกเจ็ด มา ต่อ อี พี ที่สองของเรา <laughs> เอาจากเลขที่ออกหกศูนย์นะ เอาต่อจากที่หกศูนย์ ศูนย์ ขากล้องก็วางไม่ได้เดี๋ยวจะล้มอย่างเดียว <laughs> เรามาดูตรงนี้เลขที่ออกหกศูนย์เรามาดูตรงที่เราขีดไว้นะคะ แสน คือเก้า เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง เด่นล่าง อี พี ที่สองเด่นล่าง เราจะใช้เก้า หน่วยล่าง สิบ สิบล่างหน่วยล่างคูณสองนะคะ ก็คือเก้า เห็นไหม เห็นบ่ เห็นบ่ ไม่ชัดว่ะ เก้า แสนคือเก้า สิบล่างคือหนึ่ง คูณสองก็ได้สอง หน่วยล่างคือเจ็ดคูณสอง เจ็ดสองสิบสี่ ได้สี่ เท่ากับ สี่บวกสองเป็นสิบเอ็ด เนี่ย เก้าบวกสอง เก้าละสิบ สิบเอ็ด เป็นสิบเอ็ด บวกอีกสี่ สองสิบสามสิบสี่ สิบห้า เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะคะ ห้าบวกห้า เป็นหนึ่ง ลืมบวกสัญลักษณ์อยู่เรื่อยเลยมันยามเนาะ เจ้าของบวกเองบวกเองเลย ต่อมาหลักแสนคือสองนะคะ แสนคือสองเห็นบ่ แสนคือสอง สิบล่างคือหกกับศูนย์เนาะ สิบล่างหน่วยล่างคือหกกับศูนย์คูณสอง ก็คือสอง บวก หกสองสิบสอง บวกศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ เท่ากับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า บวกหนึ่งบวกห้านะคะ ห้าบวกห้าก็เท่ากับศูนย์ ต่อมาคือห้า แสนคือห้า สิบล่างคือสี่คูณสองเป็นแปด หน่วยล่างคือสองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม ต่อมางวดนี้ ห้าใส่ห้า สามสองครั้ง หนึ่งสองครั้ง แสนคือห้านะคะ บวกสามสองเป็นหก บวกหนึ่งเป็นสอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง เท่ากับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด บวกสองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นเก้า ต่อมาตอนนี้เรายังไม่ได้ไปซื้อ ยังไม่ได้ไปซื้อ <laughs> ซื้อนั้นเลย สมุดเลย ซื้อเล่มเลย สี่แปดสองครั้ง เก้าสองครั้ง ก็คือสี่ บวก แปดสองสิบหก เก้าสองสิบแปด เอาแปดตัวเดียว ก็คือ สี่บวกหกเป็นสิบ เหลือแปดตัวเดียว แปด เก้า สี่ นะคะ สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้าอันนี้แหละ มันจะไม่ได้เขียนลาย ย้อน ย้อน ย้อนทำดูเองนะคะ เข้าไม่เข้าแล้วก็จะรู้ นี่นะ สูตรที่สองนี่ อี พี ที่สองมีสองอันนี้ จะจับ จะจับคู่ลงทีละสองคลิปนี่แหละ มันจัง มันจะ จะง่ายแน่ แล้วก็จะเอาตัวนี้มารวมตัวนี้ไปจับคู่กัน <laughs> บางทีก็เข้า บางทีก็ไม่เข้า ให้ เอฟ ซี จับเองทีนี้ เราจะใช้หน่วยล่างสองครั้ง เอาเอาแถวนี้นะคะ หน่วยล่างสองครั้งคือหนึ่ง ตัวที่เจ็ด หน่วยล่างสองครั้ง ก็คือ หนึ่ง เอาเอาเอาแบบ หน่วยล่างสองครั้งสองหนึ่งเป็นสอง เป็นสองเลยนะคะ บวก เจ็ดไปเลย เจ็ดบวกสองเจ็ดละแปดเก้าได้เก้า เอาเด่นล่างนี่แหละ ลืมเขียน เด่นล่างถ้าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยมันก็ มีหน่วยสิบปนกันหน่วยสิบปนกันอยู่เนาะก็เลยเอาเป็นเด่นไปเลย จับเด่นใส่เด่นเลย ก็คือ สอง บวกเจ็ด เอาเป็นเด่นล่าง เจ็ดละแปดเก้าได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ บวกหนึ่งศูนย์ได้หนึ่ง บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง สูตรของมัน ต่อมา ต่อมาต่อมานี่นะคะ หกสองครั้งศูนย์ครั้งหนึ่ง หกสองสิบสองบวกศูนย์นะคะ เท่ากับ ศูนย์บวกสองบวกศูนย์เท่ากับสอง บวกหนึ่งเท่ากับสาม บวกหนึ่งเท่ากับสี่ บวกหนึ่งบวกหนึ่ง หัดเทสอันนี้ใหม่แต่ก่อนทำแต่สูตรจับคู่จับคู่แล้วก็จบ <laughs> มาทำอย่างนี้ไม่ถนัดเลยอื้ออื้ออะอะ เออสี่สองนะคะใส่ล่าง สี่สองครั้ง หน่วยครั้งหนึ่งสี่สองเป็นแปด บวกสอง หน่วยล่าง แปดละเก้าสิบ ศูนย์ บวกหนึ่งคงที่เป็นหนึ่งบวกอีกหนึ่งคงที่เป็นสอง ต่อมาต่อมาเลขที่ออก สาม หนึ่ง ล่างคูณล่างสองครั้ง สามสองเป็นหก บวกหนึ่งคงไม่ใช่บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่างเป็น หกแล้ว เจ็ด หกเท่ากับเจ็ด จะเอาสองตัวก็ได้ในนี่เนาะ สองตัวก็ทำได้ในนี่แต่ไม่เอากันไว้ กันหลุด กันหลุดไว้นะคะ ก็คือเจ็ดแล้วแปด เก้าถ้าเราจับคู่กันมันก็มา แปดเก้า สามหนึ่ง หกศูนย์ สี่สอง สามหนึ่ง แปดเก้า งวดที่เราจะใช้จริงๆใช้จริงๆก็คือ แปดบวกกันสองครั้งแปด สองสิบหก บวกหน่วยล่างคือเก้า เก้าบวกหกเท่ากับห้าอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน ห้าแล้วก็หก แล้วก็เจ็ด ไม่จับคู่ให้นะคะ รอวันสรุป เด่นเด่นล่าง สูตร สูตรที่สอง สี่สูตรแล้วนะคะ <laughs> สี่สูตรแล้วแล้วเราจะเอามารวมใส่ใบเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราจะรอวันสรุป อี พี ที่สองได้ได้แก่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สอง สูตรที่สามสูตรที่สี่ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวเราจะรวม แต่ที่แน่ๆก็มองเห็นห้ามาแล้วเนาะ สีก็มาแล้วห้าสีซะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นจับคู่เองล่วงหน้าเลยกันก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะ รอดู คำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า